Good morning everyone. สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็วิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็มาเจอกับครูกิ๊กอีกครั้ง ในวันนี้เราก็จะเป็นเรื่องของ My house ก็คือเป็นเรื่องของบ้านนะคะ ตอนที่2นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มเข้าเนื้อหาเนี่ย เดี๋ยวครูก็จะมีเพลงหนึ่งเพลงมา ทีนี้เพลงนี้มันก็จะมีท่าประกอบนะคะอ่ะ on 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 ก็จะทำอย่างนี้นะ on แปลว่าข้างบน เอามือกำอ่ะประกบนี้อ่ะ on ต่อมา in in อ่ะ in แย่ลงเข้าไปในรูนะคะอ่ะ on in ต่อมา under under คือข้างล่างนะคะ แล้วก็ by by คือข้างๆนะคะ ด้านข้างหรือข้างนอกอ่ะทวนมาอีกครั้งนะคะอ่ะ on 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 ข้างบนนะอ่ะ on in in คือข้างใน in อ่ะแย่เข้าไปปุ๊บ on in แล้วก็ under under ข้างล่าง ข้างล่างนะคะ แล้วก็ by อ้าว on in under by อ่ะทวนมาอีกครั้งนะคะ on in under by อ่ะทีนี้เดี๋ยวก็จะไปดูเพลงกันก่อนนะคะอ่ะเป็นเพลงมันจะมีท่าประกอบนะคะ ถ้าใครสามารถทำท่าได้ก็นักเรียนก็ทำตามไปได้เลยนะคะ นะคะ ครูก็เห็นว่ามันสนุกดี อ่ะเดี๋ยวนักเรียนไปฟังเพลงของเรากันก่อนนะ
On, in, under, by. On, in, under, by. On, in, under, by. Where is the spider? On. On, in, under, by. On, in, under, by. On, in, under, by. Where is the spider? In. On, in, under, by. On, in, under, by. On, in, under, by.
Where is the spider?
Under. On, in, under, by. On, in, under, by. On, in, under, by. Where is the spider? By. On, in, under, by. On, in, under, by. On, in, under, by. Bye-bye.
จบไปแล้วนะคะ on in under by on in under by ทีนี้เดี๋ยวครูจะมาทบครูจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ที่จะเพิ่มเติมให้นะ ครั้งที่แล้วครูให้คำศัพท์เกี่ยวกับห้องต่างๆในบ้านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้วันนี้มาดู คำศัพท์เพิ่มเติมกัน ทีนี้ คำศัพท์ในวันนี้นะคะ เด็กๆจะต้อง จดลงในสมุดนะคะ ถ้าไม่มีสมุดก็จดลงใน กระดาษก็ได้ ถ้าหนูไม่มีกระดาษหลังใบงานของครูมันจะมีพื้นที่ว่างนะคะ หลังใบงานภาษาอังกฤษจะมีพื้นที่ว่าง นักเรียนก็จดได้เลยนะคะทีนี้เรามาดูคำที่หนึ่งนะคะ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง sofa นะ S O F A sofa sofa ก็คือเก้าอี้โซฟานะคะ ที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องรับแขกนะคะ เป็นเก้าอี้เบาะนวมนุ่มๆนะคะ ต่อมาคำที่สอง L A M P lamp lamp นักเรียนลองฝึกอ่านพร้อมๆไปกับครูเลยนะคะ lamp lamp แปลว่าโคมไฟ ทีนี้ต่อมาคำที่สามนะคะ B E D bed B E D bed ครั้งที่แล้วครูสอนคำว่า bedroom bedroom แปลว่าห้องนอน ฉะนั้น B E D bed bed ในที่นี้ก็จะแปลว่าที่นอนนะคะ คำต่อมา อันนี้ นักเรียนรู้จักกันดีนะคะT E L E V I S I O N television television นะคะ แปลว่า โทร ทัศน์ television โทรทัศน์ คำต่อมาโทรทัศน์นี้จะอยู่ในห้องไหน อาจจะเป็น living room ก็ได้นะคะ ห้องนั่งเล่นนะ ต่อมา S I N K sink S I N K sink sink แปลว่าอ่างนะคะ จะเป็นอ่างล้างมือหรือว่าอ่างล้างหน้าก็ได้นะคะ คำถัดมา C H A I R chair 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 แปลว่า อันนี้นะคะ เก้าอี้นะคะ อันนี้ก็คือตู้เสื้อผ้านะคะ W A R D R O B E wardrobe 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 ก็คือ ตู้เสื้อผ้านะคะ ส่วนใหญ่ตู้เสื้อผ้าเราก็จะอยู่ใน bedroom ในห้องนอนนะ ต่อมา B O O K C A S E bookcase bookcase ก็แปลว่าชั้นหนังสือ bookcase หรือถ้าเป็นตามร้านหนังสือก็จะมีชั้นหนังสือเหมือนกัน เราจะเรียกอย่างว่า bookshelf อันนี้อ่านว่า bookcase bookcase ก็คือชั้นหนังสือนะคะ คำต่อมา โอ้ น่าอยู่มากเลย น่ารักก็คือ G A R D E N garden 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 นะคะ แปลว่าสวน อย่างบางบ้านเนี่ยที่มีพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีสวนนะคะ สวนสำหรับไปไว้นั่งเล่นนะคะ อาจจะเป็นมุมเล็กๆ ก็ถือว่าเป็น garden นะคะ คำถัดมา B O X box B O X box box แปลว่ากล่องนะคะ box ภาษาอังกฤษแปลว่ากล่องนะคะ แต่ถ้า box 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 <laughs> อันนั้นก็จะเป็นเสียงสุนัขเห่าอะแต่ box B O X box แปลว่ากล่องนะกล่อง ต่อมา C U P cup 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 แปลว่าถ้วยนะคะ ถ้วยถ้วยสำหรับใส่กาแฟใส่น้ำนะคะ ทีนี้ I N เห็นไหมคะว่านกแก้วมันทำไมอยู่ตรงข้างไหน ก็คือ I N in คำนี้ง่ายมาก in in แปลว่า ข้างในนะคะ ถัดมา เห็นเจ้าเหมียวไหมคะ เจ้าเหมียว เจ้าเหมียวอยู่ข้างบน O N on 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 แปลว่าบนนะคะโอ้ขอโทษป่ะข้างบนนะคะ ครูตกไปขอโทษพิมพ์เพิ่มใส่ ข้างบน on แปลว่าข้างบน คำถัดมา เห็นเจ้าเหมียวไหม เจ้าเหมียวอยู่ทีนี้อยู่ตรงไหนแล้ว U N D E R under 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 แปลว่าข้างล่างในภาพเจ้าเหมียวก็จะอยู่ข้างล่างโต๊ะนะคะ under the table table แปลว่าโต๊ะต่อมา เห็นผึ้งไหมผึ้งจะอยู่ใกล้กับเจ้ากิ่งดอกไม้นะคะ N E A R near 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 แปลว่า ใกล้อยู่ใกล้ near อยู่ใกล้กันนะคะ ถัดมา N E X T แล้วก็เว้นวรรคนะคะ T O next to next to แปลว่า ถัดไป คือถัดไป ถัดไป ถัดไปนะคะ แต่ถ้า near เมื่อกี้ near คืออยู่ใกล้กัน แต่ถ้า next to ก็คือจะถัดไป ทีนี้ต่อมานะคะคำว่า I N in ถ้า in คำเดียวหมายถึงข้างในที่เราเรียนไป in F R O N T front O F of in front of in front of แปลว่าอยู่ข้างหน้านะคะ in front of ข้างหน้าอ่ะอย่างเด็กผู้ชายในภาพนะคะ ก็คือ in front of ก็คืออยู่ข้างหน้านะคะอ่ะทีนี้ต่อมา B E H I N D behind อ่านว่า behind behind แปลว่าข้างหลัง เมื่อกี้เด็กผู้ชายคนนี้ in front of ก็คืออยู่ข้างหน้านะคะ ทีนี้เด็กผู้หญิงเนี่ยก็จะอยู่ behind ก็คือจะอยู่ข้างหลัง ต่อมาเห็นเจ้าตัวแรคคูนไหมคะ ใช่ไหมแรคคูนเนาะB E T W E E N between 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 แปลว่าระหว่าง อย่างในภาพนี้ก็คือเจ้าแรคคูนเนี่ยจะอยู่ตรงกลางระหว่างกล่องทั้งสองใบก็คือ between ทีนี้เราก็มาดูรวมๆสรุปนะคะ เจ้าลูกบอลเห็นนะคะ ในภาพเจ้าลูกบอลสีเขียว อันนี้อยู่ข้างในก็จะเป็น in อ่ะอยู่ข้างบนก็จะเป็น on on อยู่ข้างล่าง under อ่ะ under อ่ะอยู่ถัดมาเห็นไหมคะ อยู่ถัดมาก็คือถัดมา next to แปลว่าถัดมาอ้าวลบไปอยู่ข้างหลังอ่ะอยู่ข้างหลัง behind อ่ะ behind ย้ายเข้ามาอยู่ข้างหน้า ข้างหน้า in front of นะคะ แล้วก็อยู่ระหว่างคือ between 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 ขอโทษนะคะ between อ่ะ between ทีนี้เรามาดูตัวอย่างตัวอย่างประโยคนะคะเวลาที่เราจะถามว่าสิ่งของนั้น หรือสิ่งสิ่งนั้นอยู่ตรงไหนเนี่ย เราก็จะถามด้วยคำว่า where where is where แปลว่าที่ไหน where is แล้วตามด้วยสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ในที่นี้ดูในภาพนะ น่ารักมากเลย Where is the puppy? Where is the puppy? The puppy แปลว่าลูกสุนัขนะคะ ถามว่าลูกสุนัขแปลจากข้างหลังมาข้างหน้า ลูกสุนัขอยู่ไหน ฉะนั้นมันอยู่ไหนคะ อยู่ตรงในลักษณะแบบไหนดูซินักเรียน มันอยู่ข้างในใช่ไหมคะ เหมือนเจ้าลูกบอลเลย ฉะนั้นก็จะตอบได้ว่า in ก็จะตอบได้ว่า it อันนี้ย่อมาจากคำว่า it นะคะ is จุดจุดจุด the cup ก็คือ it in the cup เดี๋ยวครูกิ๊กแทรกข้อความก่อน In I N in นะคะ ก็จะเป็น it in the cup ก็คือเจ้าลูกสุนัขอยู่ในถ้วย สีแดง นะคะทีนี้ต่อมา ภาพที่สอง Where is the chair? Chair chair แปลว่าเก้าอี้นะคะนี่ในภาพนะคะเขาถามว่าเก้าอี้อยู่ตรงไหน ฉะนั้นเก้าอี้เนี่ยกับโต๊ะนักเรียนดูนะ เก้าอี้กับโต๊ะ ฉะนั้นถ้าเราพูดเป็นภาษาไทยมันก็จะได้คำว่าเก้าอี้อยู่ใต้โต๊ะนะคะ ฉะนั้นคำว่าใต้อยู่ข้างใต้ ข้างใต้ก็ต้องเป็นคำนี้คำว่า under under แปลว่าข้างใต้ ก็จะเป็น it under the table นะคะ Under it under the table ก็คือ it แทนหมายถึง chair นะคะ หมายถึงเก้าอี้ เก้าอี้อยู่ใต้โต๊ะถัดมานะคะ ตัวอย่างถัดมา ทีนี้ where is the dog ถามถึงเจ้าสุนัขและว่าเจ้าสุนัขอยู่ไหน ในภาพเจ้าสุนัขนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเด็กผู้หญิง ถ้าดูจากเด็กผู้หญิงนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย ถ้าพูดเป็นไทยก็คือเจ้าลูกสุนัขเนี่ยอยู่ถัดจากเด็กผู้หญิงอ้าวถัดจากก็ต้องเป็นคำนี้นะคะคำว่า next to next to เห็นไหม next to แปลว่าถัดไปหรือถัดจากนะคะ ฉะนั้นก็จะได้ว่าก็จะได้ว่าตัวใหญ่ไปแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวครูลดขนาด เรียบร้อยนะคะ It's next to the girl G I R L girl แปลว่าเด็กผู้หญิง ก็คือบอกว่าลูกสุนัขอยู่ ไม่ใช่ลูกสุนัข I'm sorry นะคะ ขอโทษ สุนัขอยู่ถัดจากเด็กผู้หญิงนะคะคำต่อมา Where is the bee? Bee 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 คำนี้แปลว่าผึ้งนะคะ ถามว่าผึ้งอยู่ที่ไหน ในภาพจะมีผึ้งแล้วก็มีดอกไม้ ฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมคะ ระหว่างผึ้งกับดอกไม้มันทำไมกัน มันใกล้กัน คำว่าใกล้ ใกล้ นักเรียนลองดูซิ อันนี้ไม่มีนะคะ คำว่าใกล้ เมื่อกี้คำศัพท์ของเรา คำว่าใกล้เป็นคำนี้ N E A R เนี่ย ฉะนั้นจากภาพเมื่อกี้นะคะ ก็จะต้องตอบว่า ตอบเป็นภาษาไทยว่าผึ้งอยู่ใกล้ดอกไม้นะคะ flower ดอกไม้ ฉะนั้นก็ต้องเป็น it near the flower near the flower นะคะ near เหมือนกันเลยกับภาพเนี่ย เห็นไหมคะ near N E A R ก็คือ ฉะนั้นก็จะได้เป็น it near the flower it ในที่นี้ I T it แปลว่าผึ้งนะคะ ในที่นี้หมายถึงผึ้งคำต่อมานะคะ ทีนี้มีหนู แล้วก็มีเหมือนเป็นกล่องนะคะ บอก where is the rat? Rat ก็แปลว่าหนู ถามว่าหนูอยู่ตรงไหนจากคำเมื่อกี้ถ้าเราพูดเป็นภาษาไทยก่อน เราต้องคิดเป็นภาษาไทยก่อน ก็คืออยู่ข้างหน้า ข้างหน้าคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือคำว่านะคะคำว่า in front of นะคะin front of in F R O N T O F ลดขนาดแป๊บหนึ่ง ก็คือ it in front of the box it ในที่นี้หมายถึงเจ้าหนูนะคะ หนูอยู่ข้างหน้ากล่อง it in front of the box ทีนี้มาอีกประโยคนึงนะคะ Where is the rat? ถามเหมือนกันเลยว่าเจ้าหนูอยู่ที่ไหนทีนี้เมื่อกี้ เจ้าหนูอยู่ข้างหน้า in front of และทีนี้ปึ๊บกระโดดมาอยู่ข้างหลัง ข้างหลังภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรเอ่ยย้อนดูตรงนี้นะคะ หลบไปอยู่ข้างหลังก็คือ behind behind ทีนี้ ก็จะตอบได้ว่า it behind the box B E H I N D behind behind แปลว่า ข้างหลัง it behind the box ทีนี้นะคะ ภาระงานที่นักเรียนจะต้องเด็กๆจะต้องทำก็คือ worksheet ที่2นะคะ worksheet ที่2ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ in on under เหมือนกันนะคะโดยดูจากภาพนะเสร็จแล้วทีเนี้ย นักเรียนบางคนอาจจะทำ worksheet ที่2ไปแล้วนะคะ ครูขอ อีกนิดนึงนะคะให้นักเรียนจดคำศัพท์ที่นักเรียนดูครูสอนไปในวันนี้นะคะจากสไลด์เนี่ยค่ะเนี่ย sofa lamp bed television sink นะคะ จนกระทั่งถึง between นะคะที่แปลว่าระหว่างให้นักเรียนจดนะคะจดคำศัพท์ใส่ในสมุด หรือกระดาษหรือถ้าไม่มีหลังจากทำ worksheet ที่2เสร็จแล้วนะคะนักเรียนพลิกไปด้านหลังจะมีพื้นที่ว่าง จดลงไปเลยก็ได้นะคะ ง่ายดีนะคะ จดลงไปเลยคำศัพท์ที่เรียนวันนี้จดคำศัพท์พร้อมกับความหมายของคำนะคะ ที่เรียนไปในวันนี้เดี๋ยวเราจะได้เอาไว้ทบทวนนะคะเมื่อเราเจอกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยว ก่อนจากกันไปนะคะเดี๋ยวเรามา ดูเพลงอีกรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวครูกิ้งก็อาจจะแปะลิงก์นะคะแปะเป็นลิงก์เกี่ยวกับ in on under นะคะอาจจะเป็นเรื่องในรูปแบบของการ์ตูนนะคะเอาให้นักเรียนดูเพิ่มเติมข้างท้ายหลังจากคลิปการสอนของครูนะ ไป เดี๋ยวปรื๊ดมันต้องจัดใหม่นะคะ เรา มาทวนเพลงกันอีกครั้งค่ะ
On, in, Under, by, on, in, under, by, on, in, under, by. Where is the spider? On, on, in, under, by, on, in, under, by, on, in, under, by. Where is the spider? In. On, in, under, by. On, in, under, by. On, in, under, by.
Where is the spider?
Under. On, in, under, by. On, in, under, by. On, in, under, by. Where is the spider? By. On, in, under, by. On, in, under, by. On, in, under, by. Bye-bye.
จบไปแล้วนะคะ ก็ bye bye see you again next time แล้วเจอกันใหม่นะคะ แล้วอย่าลืมงาน KruKik นะคะ คิดถึงนักเรียนทุกคนค่ะ บ๊ายบาย